สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกวีนะครับ จากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านนะครับ วันนี้มาชมเกี่ยวกับการออกแบบเบื้องต้นของห้องน้ำที่ใช้ในบ้านหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็การใช้งานห้องน้ำเนี่ยจะต้องมีการออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ ห้องน้ำที่เหมาะสมในการออกแบบใช้ในบ้านนะครับ ข้อแรกก็คือจะต้องแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ แยกส่วนกันนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งแยกยังไงนะครับ ก็คือโซนอาบน้ำก็ให้มีแค่โซนอาบน้ำเท่านั้นนะครับ อย่าเอาอ่างล้างหน้า อย่าเอาชักตัวชักโครก เวลาเราไปนั่งถ่ายหนักถ่ายเบานะครับ ให้แยกออกมาในส่วนของโซนแห้งนะครับ สอง ห้องน้ำจะต้องมีความกว้างมากพอนะครับ แล้วก็มีความลึกมากพอ อย่างน้อยเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรสำหรับความกว้างห้องน้ำและความลึกเนี่ยอย่างน้อยสักประมาณ สอง เมตรถึง สอง เมตรครึ่งนะฮะ กว้างมากพอสะดวกในการใช้งาน อย่างที่สองนะครับ เรื่องไฟเรื่องแสงสว่างเนี่ยติดให้มันสว่างมากก็ได้นะครับ เวลาคนอ่าคนแก่นะในบ้าน หรือว่าเด็กใช้นะฮะไม่ต้องลื่นเนาะมันก็เป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในห้องน้ำนะฮะ แสงสว่างมากพอพื้นไม่ลื่นนะครับ ก็คือเป็นเรื่องถัดมาก็คือพื้นในการทำนะฮะจะต้องไม่ลื่นนะครับ อย่างที่สาม ความสะดวกสบายในการใช้งานเรื่องของกลิ่นของอากาศนะครับ ติดตั้งพัดลมดูดอากาศให้กับ เจ้าของบ้านนะฮะ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ประตูใช้งาน นะฮะกว้างขวางมากพอ โอเคนะครับ แล้วก็อยู่ในทิศที่เหมาะสมกับฮวงจุ้ยก็คืออย่าหันหน้า ห้องน้ำเนี่ยอยู่หน้าบ้านนะครับ หรือเราเอา ห้องน้ำไว้หน้าบ้านนะครับ หันด้านข้าง หันด้านข้างหรืออยู่ในส่วนของโซนหลังบ้านด้วยก็จะดีนะครับ ห้องน้ำโอเคครับ เดี๋ยวพามาชมกัน นะครับ นี่ห้องน้ำที่ผมออกแบบนะครับ กว้างประมาณเมตรแปดสิบลึกสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็คือใกล้ใกล้เคียงในส่วนที่เราดีไซน์เอาไว้ ส่วนของโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยฮะก็คืออย่างที่บอกเริ่มต้นนะครับ โซนแห้งเนี่ยก็คือเป็นอ่างล้างหน้านะ อ่างล้างหน้ามีส่วน top ในการวางของนะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย ส่วนของชักโครกอยู่ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของแห้งไปเลยชักโครกนะครับ ในส่วนของโซนเปียกเดี๋ยวผมจะมีฉาก temper หรือการก่ออิฐนะ ผมใช้เป็นวิธีการใช้ฉาก temper เพื่อที่จะเพิ่ม ให้ดู space กว้างนะครับ เพราะว่า temper กระจกเนี่ยมันทั้งมีความบางแล้วก็มีเรื่องของความโปร่งแสงเข้ามาช่วยนะครับ โซนเปียกก็คือแยกให้เป็นเปียกไปเลยนะฮะ มีการต่อ ไฟเอาไว้ให้กับ rain shower ก็คือระบบทำน้ำอุ่นนั่นเองนะฮะแยกแห้งแยกเปียกให้ชัดเจนนะฮะเพิ่มความสะดวกสบายด้วยการก่อแนวเบิ้ลแนว top นะครับแล้วก็มีช่องในการวางสบู่หรือวางในอุปกรณ์ที่เราจำเป็นในการใช้งาน และอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมให้ก็คือมีปลั๊กนะในห้องน้ำทุกวันนี้จำเป็นนะครับ ในเรื่องของไดร์เป่าผมหรือมีดโกนหนวดของคุณผู้ชายเนาะสะดวกสบายนะครับ ผนังเนี่ยเป็นอิฐแดงทั้งหลังนะครับ อิฐแดงทั้งหลังและปูกระเบื้องให้ทั้งหมดนะฮะเนี่ยครับมันจะช่วยในการกันชื้น กันชื้นในส่วนของห้องน้ำฝ้าสูงนะครับสังเกตดูห้องน้ำอย่างน้อยเนี่ยฝ้าจะต้องสูง มากกว่าสองเมตรแปดสิบจนถึงสามเมตรขึ้นไปเลยยิ่งดี แต่ที่สำคัญ แล้วก็ทำให้เราสบายใจได้ในส่วนหนึ่งก็คือมีการระบายอากาศ อันนี้เป็นบานกระทุ้งนะ บานกระทุ้งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเจาะช่องทำเป็นพัดลมระบายอากาศออกไปอีกทีหนึ่งนะครับช่วยในเรื่องกลิ่น กลิ่นอับเรื่องอากาศภายในบ้านให้มันหมุนเวียนนะครับสะดวกสบายและ ที่สำคัญนะครับห้องน้ำเนี่ย เราออกแบบพื้นจะต้องไม่ลื่น พื้นเนี่ยครับให้เป็นกระเบื้องที่ไม่ลื่นเอาไว้นะครับจำจำเอาไว้เป็นหลักการที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะฮะสะดวกสบายในการใช้งานกว้างขวางมากพอพื้นไม่ลื่นป้องกันอุบัติเหตุนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ให้ชัดเจนนะฮะมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะ เล็กๆน้อยๆเรื่องปลั๊กไฟในการใช้งานไดร์เป่าผม การท็อปปิ้งในส่วนที่จะต้องวางของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับฝ้าเพดานสูงนะฮะแล้วก็ในส่วนของ เกี่ยวกับแสงสว่างนะครับเอาให้มันสว่างสว่างเลยก็ได้ เราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลาเราจะใช้งานโอเคครับ เรื่องการออกแบบห้องน้ำนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันครับผมมีอะไรอัปเดต